สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกันกับคุณครูอารีอีกนะคะ สัปดาห์นี้ คุณครูจะมานำเรียนรู้ลูกเรื่อง แน่ๆ เรื่องหนูทำได้ค่ะ ค่ะ เด็กๆเก่งกันทุกคนทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นไงบ้างคะลูก อยู่บ้านเป็นไงบ้างคะ ไม่สนุกเลย ทำไมล่ะคะ อ๋อ ลูกอยากมาโรงเรียนค่ะ คุณครูก็เช่นกัน คุณครูอยากให้โรงเรียนเปิด แต่ว่า มันยังเปิดไม่ได้นะคะลูก นะคะ โควิด-19 กำลังระบาดหนักเลย เพราะฉะนั้น เรายังเปิดไม่ได้นะคะต้องอดทนไปก่อนนะคะ วันนี้คุณครูมานำเรียนรู้ลูกหน่วยหนูทำได้นะคะ ลูกทำอะไรได้บ้างคะ เรามาดูภาพกันค่ะ ค่ะ เด็กๆต้องล้างหน้าแปรงฟัน นะคะ เราล้างหน้าแปรงฟันเพื่ออะไรคะลูก เพื่อทำความสะอาดให้หน้าของเราไม่สกปรกและแปรงให้ฟันสะอาดนะคะ ค่ะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพการอาบน้ำนะคะ อาบน้ำ ภาพอาบน้ำนะคะ ลูกอาบน้ำทำไม การอาบน้ำเป็นการชำระร่างกายของเราให้สะอาดนะคะ ฟอกสบู่แล้วก็ล้างตัวให้สะอาดนะคะ เราอาบน้ำอย่างน้อยวันละ2 ครั้งค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ ไป การแต่งกาย นะคะ การแต่งกาย หนูต้องใส่เสื้อผ้าเป็นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ใส่ให้น้องแล้วนะคะ ลูกต้องฝึกนะคะ ลูกต้องใส่กระดุมเองได้ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะ ต้องฝึกแต่ง กายเองให้เป็นมาโรงเรียนไม่ต้องร้องให้ เพื่อนหรือให้คุณครู แต่งตัวให้ลูกอยู่นะคะ เวลาเข้าห้องน้ำอะไรเนี่ย ลูกต้องถอดเสื้อผ้าเองเป็นนะคะ นะช่วงปิดเทอม ตอนนี้ลูกต้องฝึกตัวเองในการใส่เสื้อถอดเสื้อใส่กางเกง อะไรเหล่านี้ค่ะต่อไปค่ะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นะคะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ก็คืออาหารหลัก5หมู่นะคะมีอะไรบ้าง มีเนื้อนมไข่ ผัก น้ำแล้วก็ผลไม้นะคะ โปรตีนนี่แหละคืออาหารหลัก5หมู่ที่เราต้องกินทุกมื้อนะคะลูกต้องฝึกกินให้ทุกมื้อค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปการเก็บของเข้าที่นะคะ ลูกเล่นของไม่ว่าเล่นอะไรหยิบของใช้หรืออะไรก็แล้วแต่เมื่อเล่นเสร็จแล้วลูกต้องทำยังไงคะหรือหยิบมาใช้แล้วลูกต้องทำไงคะลูกต้อง เก็บเข้าที่เองนะคะไม่ใช่ให้คุณพ่อคุณแม่เก็บหรือ ทิ้งไว้เฉยๆนะคะลูกต้องฝึกนะคะ ว่า เล่นแล้วเราต้องเก็บเองทำเอง ลูกทำได้เก่งมากเลยลูกเก่งมากค่ะ ต่อไป นะคะ นอกจาก สิ่งเหล่านี้ นะคะ ที่หนูสามารถทำได้แล้ว แล้วหนูก็ยังทำได้อีก ในหลายๆเรื่องแต่เรื่องที่คุณครูจะพูดถึงคือ การปลูกต้นไม้ค่ะ การปลูกต้นไม้ลูกเห็นไหมคะต้นไม้ทำให้เรามองแล้วมีความรู้สึกว่าร่มเย็นสดชื่นนะคะ ลูกก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลูกบริเวณบ้านทำให้บ้านของเราสวยงามปลูกดอกไม้หลากหลายช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำได้ไหมคะ ได้ไหมคะลูกค่ะเก่งมากนะลูกช่วยนะคะชวนคุณพ่อคุณแม่ปลูกกันว่างๆนะคะตอนเย็นนะคะชวนคุณพ่อคุณแม่ลงข้างบ้าน ทำสวนดอกไม้กัน บ้านลูกมีดอกไม้อะไรบ้างคะ โรงเรียนเปิดเทอมอย่าลืมนำมาฝากคุณครูด้วยนะคุณครูจะให้เด็กๆมาปลูกกันที่บริเวณห้องเรียนของเราค่ะลูก ค่ะเก่งมากค่ะลูก เอาละค่ะ ลูกๆเดี๋ยวเราไปกันที่สวนดอกไม้กันเลยนะคะ เราไปดูสวนดอกไม้ที่คุณครูปลูกรอลูกไว้นะคะ มีดอกไม้หลายชนิดเอามาดูกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะสอน วิธีปลูกต้นไม้ง่ายๆให้ลูกด้วยนะคะ มากันเลยค่ะ
สวยมากเลย เห็นแล้วรู้สึกสดชื่น เด็กๆสามารถทำได้ค่ะ เดี๋ยวคุณครู จะพาเด็กๆไปชมสวนดอกไม้กันนะคะ ค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราไปชมสวนดอกไม้กันนะคะ นี่ผีเสื้อกำลังมาแล้วโอ้โหสวยมากเลยมีผีเสื้อตัวเล็ก ผีเสื้อตัวใหญ่ดูสิบินว่อนเลยค่ะลูก เห็นไหมดอกไม้คุณครูสวยมาก นี่ดอกบานชื่นนะคะดอกบานชื่นซินเนีย ซินเนียดอกบานชื่นนะคะอันนี้ดอก คอสมอส คอสมอส สีชมพูเข้ม pink pink ค่ะต่อไปดอก แมริโกล แมริโกล นะคะ แมริโกลมีสีอะไรคะลูก ค่ะสีเหลืองสวยมากเลยค่ะดูแล้วสดชื่นลูกลองมองสิผีเสื้อมันมาทำอะไรคะ ผีเสื้อมาทำอะไรลูก ผีเสื้อมันมาหาอาหารกินแน่นแน่นแน่นมีเยอะแยะเลยลูกดูสิสี ค่ะนักเรียนตอนนี้คุณครูกำลังอยู่ที่แปลงต้นกล้าของต้น บานชื่นนะคะที่คุณครูปลูกเอาไว้จากต้นเล็กเมื่อกี้ที่ลูกไปดูที่ต้นใหญ่ใช่ไหมคะแต่นี้ไอ้ที่ครูเพาะไว้ที่มันก่อนที่มันจะโตที่ลูกเห็นเมื่อกี้ก็จะเป็นต้นเล็กๆอย่างนี้มาก่อนเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตการปลูกต้นบานชื่นนะคะ ขั้นแรกก็ เอาเตรียมดินนะคะเตรียมดินใส่ในกระถางใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เรียบร้อยแล้วลูกก็ขุดหลุม ขุดเป็นหลุม นะคะ ขุดเป็นหลุมเสร็จแล้วลูกก็ไป ตัก ต้นกล้าของ บานชื่นนะคะบานชื่นซินเนียนะคะตักมาพยายามให้มันติดดินขึ้นมาด้วยข้างรากนะคะแล้วจะปลูกง่ายมันไม่ตายนะคะก็ใส่ไปในหลุมใส่ไปในหลุมที่ ลูกขุดไว้เมื่อกี้ค่ะ ใส่ไว้แล้วก็กลบดินให้แน่น นะคะกลบดินให้แน่น กลบดินให้แน่นนะคะ ให้ต้นมันยืนตรงอยู่กลางกระถางที่เราปลูกพอดีค่ะ เรากดดินให้แน่น ค่ะกดดินให้แน่นแบบนี้นะคะ แล้วเมื่อปลูกเสร็จลูกก็รดน้ำนะคะเอาน้ำรดน้ำที่โคนต้นของมัน รดน้ำ นะคะ เมื่อปลูกเสร็จแล้วค่ะรดน้ำนะคะรดน้ำ แล้วก็พา ต้นกล้าที่เราปลูกเนี่ยค่ะไป เก็บ วางไว้ในที่ร่มก่อนอย่าให้โดนแดดจัดนะคะถ้าโดนแดดจัดต้นไม้ยังไม่แข็งแรงมันอาจจะเหี่ยวได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเอาไปวาง ในที่ร่มนะคะ ค่ะก็นำมันมาวางไว้ในที่ร่มเพื่อเป็นการพักฟื้น
วันนี้หนูสามารถทำอะไรได้บ้างคะ ทำอะไรได้บ้างคะลูก ค่ะ ลูกสามารถแปรงฟันล้างหน้าเองได้ค่ะทำอะไรได้อีก ค่ะ อาบน้ำดีมากลูก อาบน้ำ ลูกอาบน้ำเป็นนะคะ ต่อไปอะไรอีกคะ อะไรอีกคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วอะไรอีกลูก ค่ะ แต่งตัวนะคะ ลูกแต่งตัวเป็น ใส่เสื้อผ้าเป็น ถอดผ้าเสื้อผ้าเป็นด้วยนะคะ แล้วก็อะไรอีกคะ ลูกสามารถ เล่นของเล่น หรือหยิบของใช้มาใช้ ลูกสามารถเก็บเข้าที่ได้ เก่งมากค่ะลูก เก่งมากเลย และอีกอย่างหนึ่งที่หนูทำได้อีก มีอะไรคะ มีอะไรคะ ปลูกต้นไม้ เห็นไหม นี่ต้นไม้คุณครู คุณครูปลูก สวยไหมคะ สวยมากเลย ต้นไม้ทำให้ เรามองแล้ว สบายใจ นะคะ สดชื่นนะคะ เนี่ย ถ้าลูกๆไปปลูกต้นไม้ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ นะคะ ปลูกดอกไม้ หลายหลายสีทำให้มองแล้วสวยงาม เพราะฉะนั้นจะสร้างบรรยากาศให้บ้านของเราดูสวยดูน่าอยู่นะคะ เหมือนกับโรงเรียนที่คุณครูทำไว้รอลูกอยู่ขนาดนี้ค่ะ ค่ะ เก่งมากทุกคนเก่งมากค่ะลูก บ๊ายบาย